สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทีมทนายความของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบตร ยื่นฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มฐานหมิ่นประมาทที่ศาลอาญากรุงเทพใต้หลังถูกกล่าวหาว่ามีเส้นเงินเว็บพนันโยงถึงบุคคลใกล้ชิดของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่าผบตรมอบอำนาจให้ตนในการดำเนินการซึ่งมีทนายความได้ยื่นฟ้องทนายตั้มเรียบร้อยแล้วฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีที่มีการระบุว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าหรือรับเงินสวยซึ่งเป็นคดีอาญาและศาลได้ประทับรับฟ้องและมีกำหนดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นายอัจฉริยะยืนยันว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และครอบครัวยินดีรับการตรวจสอบทุกมิติและยินดีให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการตรวจสอบได้รวมถึงทีมที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แต่ขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและเข้าสู่กระบวนการของศาลซึ่งทนายตั้มก็สามารถแต่งตั้งทนายมาซักค้านได้นายอัจฉริยะระบุด้วยว่าหากสามารถพิสูจน์ได้ตามเอกสารทางราชการหรือพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดหรือเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่มีการพิสูจน์แล้วในกระบวนการยุติธรรมโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทนายสิทธานำหลักฐานและเส้นทางการเงินไปมอบให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ช่วยตรวจสอบหลักฐานเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์
ก็เรายืนยันว่า พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับพร้อมกับครอบครัวนะครับ ยินดีนะครับ รับการตรวจสอบทุกมิตินะครับไม่ใช่เฉพาะของทนายตั้มอย่างเดียวก็ยินดีให้ทุก ท่านรองจรูญเกียรติปานแก้วนะครับก็ดำเนินการตรวจสอบได้แม้กระทั่งทีมคณะนายกรัฐมนตรีที่ตั้งมาสาม สามท่านท่านก็ยินดีให้ตรวจสอบได้ทุกมิติแต่ท่านขอให้มีการดำเนินการเนี่ยในกระบวนการยุติธรรมนะครับโดยเข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับทนายตั้มก็มีสิทธิ์มาถามค้านมีสิทธิ์มาซักถามได้ทุกประเด็นนะครับหรือจะตั้งทีมนายทีมทนายชุดไหนมาก็ได้นะครับที่ทนายตั้มเป็นเป็นจำเลยเนี่ยสามารถแต่งตั้งมาซักค้านได้นะครับ
หมายความว่าถ้าหากหลักฐานที่ทนายตั้มเอามาแสดงเป็นจริงเนี่ยทางผบตรเนี่ยก็น้อมรับในเรื่องของการทำความผิดหรือว่าข้อเท็จจริงต่างๆ
ก็ทุกอย่างคือถ้าพิสูจน์ได้นะครับตามเอกสารทางราชการนะครับหรือพิสูจน์ได้ว่าท่านมีความผิดในเกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีม้าท่านก็ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่มีการพิสูจน์แล้วนะครับในในกระบวนการยุติธรรมของศาล